สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Utopia Origin อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาจับเจ้าเต่าทะเลนะครับจะเป็นเต่าทะเลตัวเล็กนะครับ เราไปดูวิธีการทำอาหารกันเลยดีกว่า นี่ที่ทำอาหารเราวันนี้เราไม่ได้เปิดที่บ้านนะครับ เนื่องจากเหมือนเดิมก่อสร้างอยู่ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวบ้านไม่เร็วไม่ช้าเนี่ยแหละ โอเคไปดูอาหารกันเลยดีกว่า นี่อาหารเจ้าเต่าอ้าวไหนวะ <laughs> นี่ไง ไหนไหนไหนนี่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  เป็นเต่าทะเลตัวเล็กนะครับผมก็ใช้ถุงข้าว แล้วก็ปลาคาร์ฟนะครับปลาพูดเพราะ วันนี้เราจะมาจับสัก 15 ตัวนะครับ stat ที่อยากได้คือ HP ประมาณ 3,000 ขึ้นนะครับ จะเอาตัวแค่ตัวเวล10เท่านั้นนะ ตัวอื่นไม่เอาเอาแค่เวล10ก็ที่ผมมาเลือกมาจับก็คือจะเป็นตรงภูเขาไฟนะครับ โอเคเราไปดูตัวแรกกันดีกว่า ตัวนี้เวลอะไร เวล5ไม่เอา เวล5ไม่เอาไม่มีแต่เวล5วะ นี่เวล10อุ้ยเดี๋ยวมันตายมันตาย น็อกครับน็อกน็อกเดี๋ยวมันมา2ตัวนี่ ตัวนี้ฆ่าทิ้งไป นี่ผมก็เตรียม <tsk> อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะกรงสัตว์มาด้วย กันเอาไว้แบบว่าถ้าตัวดีอะตัวแบบดีๆหลายตัวนะแบบคนมันโชคดี หาใช้แค่2ถุงได้เลยนะครับ นี่เรามาดูตัวแรกกันดีกว่า stat เท่าไหร่ ปึ๊บ โอ้โหโคตรกาก 2,400 เวล10เดี๋ยวจะลองจับเวล5ดูบ้างนะครับเผื่อมันจะดีเหมือนกัน ปึ๊บ จับมาแล้ว จับมาแล้วปึ๊บ 2,200โอ้โหกาก กากชิหายเลยบอกโตโต นี่ลองอันนี้เวล10นี่หว่า ต้องใช้ปืนต้องใช้ปืน ปุ้ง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 พง พออีกเนาะ นี่ให้หาเลย กดรัวๆกดรัวๆเสร็จกดรัวๆปุ๊บ ทุบทุบทุบโอ้โห 2,400 2,400 2,200ไหนเวล5ตัวนี้เวล5ใช่ไหม ตอนนี้เวล10เฮ้ยทำไมกูจะเจอเวล10วะอยากได้เวล5เจอเวล10อยากได้เวล10เจอเวล5กูนี่โคตรเบื่อเลย นี่ ปึ๊บ 2,600โอเคงั้นเรา ปล่อยไอ้พวก 2,200 กับ 2,400 ปล่อยลงทะเลไปก่อนนะครับ ปล่อยไปให้หมด นี่ 2,600 นี่ 2,400 ปล่อยไป เฮ้ยอยากได้สักสี่อยากได้สัก 3,000 น่ะมีวะ 3,000 ขึ้นน่ะสัก2ตัวก็ได้ นี่เวล5นี่ อ้าวไม่น้อยอีก อ้าวตาย ไม่เป็นไร ข้างหน้าเป็นกระจุกเลย เราจะจับให้หมดเลยนะข้างหน้าเนี่ย ไม่ต้องถือดาบไว้นะมั้งถือกระบองนี่ก็น่าจะตายละ นี่ไง น็อกยัง อ๋อนี่ตัวข้างล่างเวล5นะครับปึ๊บจับต่อครับ ปั๊บ กดให้อาหาร เอานี่ผิดอัน <laughs> อันนี้ เหลือ9อันแล้วนะครับ เราไปดูสแตทกันก่อนดีกว่า 2,600 2,600 2,400 เฮ้ย ไม่มีแค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวไม่เหมือนที่ข้อมูลมันบอกเลยวะ เดี๋ยวขออนุญาตดูข้อมูลของเจ้าเต่าสระน้ำตัวเล็กก่อนนะครับ สเต็ปมันดูกากาแบบแปลกๆนะ หรือผมจำผิดของตัวใหญ่กับของตัวเล็กวะ ก็ไม่นี่นะ แต่ดีที่สุดก็ประมาณ 3,200 นะ มีไหมสัก 3,000 เนี่ยฮะ ฮะ เนี่ยจับรัวๆเลย ไม่รู้ไม่สนแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้กี่ตัวแล้ววะ สัตว์เลี้ยงเต็มอีก ไหน อุ้ยนี่ไง 3,000 อู้ 3,000 2,200 โอ้ยโล่งใจแล้วกู นี่ 2,400 ลบไปก่อน ปล่อยลงทะเลไป ไหน ดูซิ 2,600 3,000 3,200 2,200 นี่ลบทิ้ง ก็ไม่จำเป็นต้องเวล10นะครับ ที่จะได้สแตทดีๆนะ เมื่อกี้เหมือนจะได้จากเวล5นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ 3,000 กับ 3,200 2,600 ปล่อยทิ้งไป โอเค ในเวล10 เหมือนจะหิวน้ำนะ อยู่เกาะภูเขาไฟนี่หิวน้ำไวมาก ปึ๊บ ให้หานุว่าปุ๊บ คอมโบ ไหน ดูซิ 3,000 3,200 2,300 โคตรกากเลยอ่ะ ก็ท่านผู้ชมคนไหนที่แบบว่าจับเต่าไปเพลินๆก็อาจจะเดินเก็บทรายไปด้วยนะครับผม ก็ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่มีทรายเยอะมาก <coughs> และใครมีหมีนี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะ เดินเก็บทรายสบายปุ๊บปุ๊บ ไม่เหมือนผมนี่ แม่งหมีก็ไม่มีต้องมาเดินเก็บทีละอันทีละอันเบิ้ลก็ไม่เบิ้ลให้ ไหนข้างบนเต่าบานเลย มาข้างบนดีกว่า ไหน 2,200 2,900 2,900 เก็บไว้ก่อนนะครับ 2,300 นี่ปล่อยไป 2,900 2,900 3,200 ชุบชุบโอเค ก็เหลือแค่3ตัวเท่านั้น นี่ เราขอเปลี่ยนเป็นเวล10บ้างดีกว่า เผื่อจะดวงดี ไม่เป็นไรหรอก เวล5แล้ว แม่งเวล5ก็เยอะเหลือเกิน เวล5ก็ได้ไม่เป็นไร สัตว์เลี้ยงเต็ม 2,600 2,600 นี่ลบทิ้งเลย <coughs> ไหนดูซิ ตัวใหม่มาเท่าไหร่ เหมือนจะเป็น 3,000 นะ 3,100 มั้ย เออ 3,100 เออ อ้าว สัตว์เลี้ยงเต็มอีก งานงอกนะ ก็ผมจะเอาแค่4ตัวเท่านั้นนะครับ ตัวไหนกากสุด ตัวไหนกาก ตัวนี้ ตัวนี้ เหมือนตัวนี้จะกากกว่านะครับ ก็ ปล่อยลงสู่ทะเลครับผม ไม่ใช้คือเราจะไม่ฆ่ามันนะครับ เราจะปล่อยลงสู่ทะเลครับ อ้าว แม่งฆ่าเต่าตายไป หิวน้ำอ่ะ นี่ เดี๋ยวกูตีตัวเดียวมันมา2ตัว ชุบ ไหนลองใช้สเต็ปเราดิแบบตีเหลือน้อยสุดอ่ะ เป็นไงน้อยแล้วเริ่มหมดหลอดเลยน้อยมาก อ่ะตัวนี้2ตัวนี้เวลอะไรนี่เวล10ปุ้งปุ้ง ปึ๊บ ยังไม่น้อยอีกน็อกสิน็อก น็อกแล้ว มาต่อยมาต่อยมาต่อยพอแค่นี้ อันสุดท้ายในโปรด 3,000 เลย 3,200 3,200 ไหน 3,000 เท่าไหร่วะไม่รู้ที่รู้ 3,000 แน่นอน โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาหินเมกามาไหมเนี่ย เดี๋ยวเราวันนี้คลิปนี้เราจะอีโวเป็นเต่าก่อนเลยก็คือมันจะกลายเป็นโกเลมนะครับขั้นแรกอีโวแรกเลย เดี๋ยวขอแยกกลับบ้านกับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะเซ็นเซอร์บ้านไว้นะ <laughs> ครับผมเราก็ได้หินอีโวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็บ้านก็อยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับ ให้ดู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  <laughs> มาเราเลือกจากเต่าที่เวลเยอะที่สุดไม่ใช่ก็แต่ที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นตัว ไหนอ่ะนี่ 3,100นี่ 3,200นี่เรียกมาเลย ก็ ถ้าจะอีโวได้ตรงนี้ต้องเวล5นะครับนี่ เดี๋ยวต้องเวล5ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวไหนเต่านี่ นี่ เราต้องเวล5ขึ้นไปนะครับไม่จำเป็นต้องเวล15นะครับ ไหนถุงอาหารเราอยู่นี่ ปึ้ม เวล5เลยไหม เวล8เลยโอเคไม่เป็นไรเก็บก่อน ก็ตัวที่เราลงมานะครับแต่ที่ดีสุดนะครับ มันเหมือนจะเป็นตัวนี้นะครับผมเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวรอมัน reload ก่อน เนี่ย reload อย่ายิงปืนเลยปุ้งปุ้ง <laughs> นี่นะครับ โอเคแล้วก็เวล8น่าจะเวล8อะนี่เวล8นะพูดเลยต้องถ้าเราจะอีโวเราต้องเก็บสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับเดี๋ยวมันอีโวไม่ได้นะครับผม ไหนตัวไหนตัวนี้ไง ตัวนี้กับตัว ไหนวะ นี่ไงตัวนี้ รวมร่าง ระเบิดกลายเป็นโกโก้คัน นี่เราก็จะเอา2ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวทำไมมี3ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรงั้นเราตัวนี้ทิ้งนะครับ นี่เราจะลบตัวนี้ทิ้งไป ปล่อยตรงทะเลไม่ได้ปล่อยแม่งตรงนี้แหละ อาหารเต่ามันเหลือก็ให้ไปได้นะครับอาหารเต่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่เวล5ไว้ดิเป๊ะ เดี๋ยวรอนี่ก่อนรีก่อน โอเคครับมันก็ reload เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ให้ไปเลยโหอาหาร5ถุงนี่พอ นะพอเลยนะเนี่ยโอเคเก็บไปก่อน อันนี้เราจะไม่ดู stat golem นะครับ รอมาลุ้นพร้อมกันดีกว่า ชุบชุบ เอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะได้รู้ไงว่า stat ดีกับ stat ดีมารวมกัน กับ stat ที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีอ่ะ ดูดิมันจะสูสีกันไหมเอออ่ะ ผมก็พูดไม่ค่อยถูกหรอก นี่เรามาดูก่อนนะครับ 3,400 นะครับ 3,400 เดี๋ยวจดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวนะ 3,498 นะครับส่วนพลังโจมตี 0.475 พลังป้องกัน 1.1 อะไรนะ 1.400 ตี 1,400 ง่ายๆอ่ะ ไปดู stat ที่ค่อนข้างอ่อนกว่านิดนึงนะครับ ดูสิมันจะได้เหมือนกันไหม หรือขั้นแรกมันจะสุ่มผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตุ้ม ไหนดูซิอันนี้ 3,400 นี่เป็นไง 3,500 แล้วก็ 4.98 แล้วก็ 1,400 นะดูดิ เห็นไหม ผมว่ามันน่าจะสุ่มนะขั้นแรก อ่ะ ไม่ต้องเถียงกันนะครับผมก็ใช้ประสบการณ์ที่ผมรู้มาก่อนนะครับ กูมั่ว ก็คลิปนี้ ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายดู มองไม่เห็นเลยมืดตึ๊ดเลย